สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC เนาะนะตอนนี้นะฝนก็ เบาลงแล้วนะฮะทุกท่านโอ้ตกก็ประมาณ 30 นาทีได้นะฮะ FC ลุงนี้ก็ยังไม่เห็นอยู่นะครับพี่น้อง ก็สายตรงไปเนาะก็กำลังจะเดินทางลงมานะฮะ FC นะก็ นั่งใจจดใจจ่อนะฮะ <coughs> โอ้ยหน้าบ้านของผมเนาะเป็นที่เก็บของนะฮะ <laughs> มีที่ไหนครับ FC หน้าบ้านเอาไว้เก็บของ นะครับ ปกตินี่หน้าบ้านนะเขาไว้ รอรับแขกเนาะ <laughs> หน้าบ้านไว้เก็บพวกนี้นะครับพี่น้องผานลอตเตอรี่นะฮะแล้วก็รถนะฮะ FC ก็ยังรกรุงรังอยู่นะฮะ FC ไม่เป็นไรครับเนาะ ส่วนรถยนต์ของผมก็โน่นแหละ จอดไว้ที่บ้านน้องสาวแม่ยายเนาะ นะครับอ้าว เดี๋ยว เอ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ในที่สุดนะครับพี่น้อง ลุงนี่ก็เดินทางมา ถึงแล้วนะฮะนู่น โอ้ นู่นครับเดินมาแล้วเดินมาแล้ว เปียกปอนมาเลยนะฮะ FC เนาะ เปียกมาเลย โอ้ย <laughs> บอกอยู่อย่าขึ้นอย่าขึ้นเนาะ ไม่เชื่อนะฮะ มาพร้อมเจ้านาคเนาะกับเจ้าขาว นะฮะ นี่ สมุนสองตัวนะฮะ เจ้าขาวไปทางนี้แล้ว นะครับ เดินตากฝนมาเลยเนาะ นึกว่าจะหลบอยู่ที่ ถ้ำเนาะก็ กลัวนะฮะ FC เพราะว่าช่วงนี้มันดินอิ่มตัวเนาะนะกลัวดินสไลด์นะฮะ ก็ เพิ่นรีบลงมาเลย นะครับ มาแล้วมาแล้วนะครับผม <laughs> มาแล้วนี่นะฮะ เป็นยังไง เปียกหมดเลย <laughs> นึกว่าจะไปหลบอยู่ที่ถ้ำ เอ้ย ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ นะ เปียกเลยนะ FC ทุกท่าน <laughs> แน่แน่อย่าหยอกกันลูก ไอ้หมู ล่าสุดก็ลุงนี้กลับลงมาแล้วนะ FC ปลอดภัยดี นะครับพี่น้อง ก็ กลัวดินสไลด์เนาะ คิดว่าลุงนี้จะไปหลบอยู่ที่ถ้ำนะฮะ ก็ ไม่อยากจะให้ลุงนี้นะหลบอยู่ที่ถ้ำเนาะทุกท่าน นะพี่น้อง <laughs> เราก็เป็นห่วงกันนะครับ FC ผมบอกอยู่นะฮะอย่าขึ้นไปนะฝนจะตกเดี๋ยวขึ้นไปแป๊บเดียวขึ้นไปแป๊บเดียวอ่ะ ก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง <coughs> โอ้แบบนี้นี่ ตกทั้งวันแน่นอนนะฮะ ท่วมอีกแน่นอนนะครับพี่น้อง
โอ้เหลือ
<laughs> ขึ้นไปยามแล้วเราบอก
แล้ว
พอดีแล้ว
ล้างมากเลย
บ่ ตากลงมาจี <laughs> เป็นน้ำอยู่ทางเบื้องเราบ่ มันมีหาดบ่ ก็ ตรงนี้ไปดูถังน้ำด้วยนะ FC
ต้นที่ไปนอน
อ่ะก็ ประมาณนี้นะครับ FC นะลุงนี้ก็กลับลงมาถึงบ้าน นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เราก็ ประจำการนะอยู่ที่เดิมนะครับ FC <laughs> ประจำการอยู่ที่เดิมนะครับเพราะว่ามัน ไปไหนไม่ได้ นะครับ ฝนตกแบบนี้จะไปไหนเนาะเท้าผมก็เปื่อยด้วยนะ FC เดี๋ยวหายาทาก่อนนะครับทุกท่าน อ้าวคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เนาะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ